สวัสดีครับพี่น้องแฟนเพลงแฟนหมอลำครับ ช่องจาระเพลิน Official นะครับผม นะพี่น้องครับ ตอนนี้เวลา 10 โมงครับ ตั้งเวทีแล้วครับ ตั้งเวทีแล้ว ว้าว โอ้ชุดสีนี้เลิศมากเลยอ่ะ เลิศแมนแตนเลย เจ๊ไก่ก็นอนอ้าอยู่นี่แหละเนาะ นอนอ่อยอยู่นี่แหละเนาะ
สวัสดีค่ะ
ถ้าแป้งขาวเห็ดปุยลุยอยู่นอนอยู่นี่ไหม
เฮ้ยวันนี้ถ้าจะเชื่อเอาเบาใส่อยู่ใส่ดีดีดอก
ไปในเด้อ
จ้าตามสบายเลย
ตั้งเวทีแล้วครับพี่น้องครับ สวัสดีจ้ายายโฮม ขยันจังเลย ขยันจังเลยเนาะ
จ้าฮันก็ตื่น
อืม กำลังตั้งเวทีครับพี่น้องครับ ที่เก่าเวลาเดิม โอ้ร้อน อากาศอ้าวมากเลย
เป็นหยังแม่ สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะ ได้สิซ้ำหลัง ช่องวัฒนาลำเพลิน Official นะคะ
เอาบริษัทบอกหมู่บ้านนี่
ซักแต่ว่าบ่ได้ตาก
อ๋อ
มันกระเทินมันกระเทินตาก ฝากช่องนี้ด้วยค่ะ
ก่อนที่จะฝากช่องนะไปถ่ายคลิปก่อน
อ่ะ
ฝากไม่ถ่ายคลิปเขาก็ไม่เข้าไปดูหรอก
คุณอยู่น้ำเขา อยู่น้ำเขามื้อเช้าได้สองคลิปอยู่
เออ อย่างน้อยมันได้วันละ4คลิป5คลิปค่อยมาฝาก ฝาก8รอบพอถ่ายคลิปจักเทื่อมันก็คือเก่าหั่นล่ะ คลิปละ3-4นาทีถ่ายไปเลย3-4 นาที
มันอยู่ไสเจ้าเห็นมันบ่
ไปนอนเว้นตัว
เพราะว่ามันกกเจ้าซั่นเด้
กกจังได เอาไปอาบน้ำมา
ไปอาบใส่มา
สุเที่ยมันคืออั่นกกเจ้า
โอ้ย มึงก็รู้อยู่ว่าห้องน้ำอยู่ไสมึงถามหาแม่มึงบ่
เออ
อย่าสิ้นคิดหลายเวลาถามแต่ห้องน้ำก็อยู่หั่น มึงถามเฮ็ดหยังถามแหน่
โอ๊ย
ถามเฮ็ดหยังถามมึงถิ่มเด้อฉันหลง
ห้ามให้เจ้าดาซื่อๆนี่ล่ะพ่อท่านจะด่ากับ
ได้ข่าวว่าอั่นเป็นมาดงมาดามแล้วเนาะซุมื้อนี้เนาะ
มาดามอีหยัง มาดำ
นั่งรถ นั่งรถหกลงหกล้อ
มาดามเฉินหลง
โพดแล้ว
เดี๋ยวมาดามสิจกรถอยู่
โอ้ยอยู่นี่คือเย็นดีแท้วะ
ก็ไปเอาเปมาผูกนอนทีละพอ
ฉันนอนตั้งแต่เมื่อคืนฮอดพี้แล้ว เมื่อกี้ก็นอนแล้ว
จะม อพี่จะม่วงพอ
ตีสอง
ป๊าดสบอเห็นกันคนขับรถพอนอน
สวัสดีครับ
คนชอบชอบ
พู้นน่ะ ไปละ พักผ่อนตามอัธยาศัยนะ
ฮะ
พักผ่อนตามอัธยาศัย
แม่นบ่ควรตามไปยาใส่ต้นอยู่ตามนี้ล่ะมันได้นั่งได้ก็นั่งจัง มาล่ม
ร่มอยู่ นะครับบรรยากาศ อ้าวมันอ้าว นี่พี่น้อง กำลังตั้งเวทีนะครับ สวัสดีครับสวัสดีครับอุ้ยนอนกันเป็นแถว <coughs> โอ๊ย คือสิเป็นหวัดนี่ล่ะ เริ่ม 18 นาฬิกาครับพี่น้อง แซ่บบ่ส้มส้มแซ่บบ่
แซ่บอยู่
ฮะ
แซ่บแต่ว่าเกินมื้อนี้ไปกินบ่ได้
มันส้มคักแม่นบ่
เออมันสมแล้วเพราะว่าเจ้ามาแต่ว่านนี่
จักหน่อยจั่งสิกิน แม่น บ่ทันได้
มันอัน
บ่ทันได้ซีมอยู่
เออเพราะว่ามันอยู่ในใบตองมันอากาศมันเอา
อยู่ในรถอีก
เออมันต้องมาเอา2-3มื้อนี่มื้อที่สามด้วยนี่
มัน สุแล้วบ่นี่ บ่ทันสุแม่นบ่
บ่ทันสูแต่ว่าคันเกินมื้อนี้กินบ่ได้
อืมโอเค
เพราะว่าเฮาบ่มีตู้เย็นใส่เด้ คันเกินมื้อนี้มันสิกินบ่ได้อะเพราะว่าข้อยชอบเฮาบังแล้วว่ามันสิพานำเข้าแต่ห้องน้ำตัวนี้
บ่
ไข่แล้วเอิง ไก่เอาต้มแล้ว
อะ
แล้วก็นั่งไปทางข้างมัน
ขอบคุณด้วย อ๋อแม่โดมเลาเฮ็ดให้บ่ยากดอก ขอบคุณทุกกำลังใจนะครับกำลังตั้งเวทีนะครับ ที่สอง ที่สองกว่าๆ
ข่อยว่าบ่มาไงตัวข่อยเรียนเด็กมาก
พ้อกันใหม่ครับพี่น้องนะครับ